เอาหมูแช่แข็งปานอยู่เมืองนอกเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เอาหมูแช่แข็งไว้ เพราะว่าไปตลาดเนาะ ไปตลาดก็ เอาไปตลาดเราก็บ่อยากไปดูเนาะค่ะเนาะ ยามไปตลาดก็บ่อยากไปดู เพราะว่าบ้านวิไลอยู่นอกเมืองจักหน่อย แต่ถามว่ามีตลาดนัดบ่ ก็มีอยู่จ้ะ มีคือกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะคะ ตอนเช้าๆ 8 โมงเช้ากำลังเคารพธงชาติ เสียงพ่อใหญ่สรยุทธ์แล้วๆ กำลังเคารพธงชาติ ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กเนาะค่ะ เช้านี้รู้สึกสะอาดตัวแต่เช้าแล้วค่ะ เรื่องของการอาบน้ำ ปกติซุมื้อวิไลสิแบบว่า มาคุยกับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็บ่อาบน้ำเนาะค่ะเนาะ ล้างหน้า หน้าไม่ล้างฟันไม่แปรงเนาะค่ะเนาะ หน้าไม่ล้างฟันไม่แปรง ก็มานั่งคุยจ่อยๆ แต่มื้อนี้วันนี้อาบน้ำแต่เช้าๆ <laughs> สดชื่นเนาะพี่น้องค่ะ เว้าเรื่องอาบน้ำเนาะ เว้าเรื่องอาบน้ำก็บ่แล้ว สิมีเรื่องมาเว้าให้ฟัง <laughs> อัน พี่น้องคะ อยู่เมืองนอกเนาะ เวลาเราอยู่ต่างประเทศแล้วเราช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะนะพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะ มันสิเป็นแบบว่า บ้านเพิ่น บ้านเขาเจ้ามันบ่ฮ้อนเนาะพี่น้อง มันบ่ฮ้อน บ้านเขาเจ้ามันบ่ฮ้อน ต่างประเทศมันบ่ฮ้อน มันอากาศมันเย็น เวลามีหิมะนะคะ เวลาหิมะตกหรือว่าช่วงหน้าหนาว การอาบน้ำนี่อย่าว่าแต่ฝรั่งมาแล้วเถอะค่ะ บางเพราะว่าวิไลได้ยินเขาเจ้าว่า โอ้ ฝรั่งนี่ขี้คร้านอาบน้ำ ฝรั่งว่าจั่งซั้น แต่ว่าฝรั่งของวิไลนี่ พ่อใหญ่แม็กนี่บ่ พ่อใหญ่มาร์กนี่บ่เด้อค่ะ เรื่องการอาบน้ำนี่ ถึงว่าสิอากาศเย็นลาวก็อาบอยู่ <laughs> เพราะบ้านเพิ่นเป็นน้ำอุ่นเนาะค่ะ บ้านเขาเจ้าเป็นน้ำอุ่น ถามว่าวิไลมักบ่น้ำอุ่น บ่มักดอก มันผิวมันแห้ง ปกติคนเป็นคนที่ผิวแห้งอยู่แล้ว เป็นคนที่แบบว่าผิวบ่ชุ่มชื้นอยู่แล้ว อาบน้ำร้อนหลายๆก็บ่อยากอาบดอก แต่ว่าก็อยู่เมืองนอกขี้คร้านอาบน้ำคือกัน <laughs> เพราะว่าหยัง พี่น้องคะ เว้าแล้วก็บ่ทันได้นั่นเนาะ มื้อนี้สิทำไก่ผัดขิง ไก่ผัดขิงใส่เห็ดหูหนูเนาะค่ะเนาะ เห็ดหูหนูแล้วก็ขิง ขิงเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เอาไว้หลายเดี๋ยวอันหน่อมันสิงอกออก <laughs> ถ้าบ่ฟ้าวเฮ็ดหน่อมันสิงอกออก ซื้อมา คือว่าวิไลไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่เขาเจ้าเว้าเรื่องว่าฝรั่งขี้คร้านอาบน้ำ แต่เว้าเด้อค่ะ ตั้งแต่วิไลฮู้จักฝรั่งมานี่ ฝรั่ง วิไลก็บ่เจอคนที่ขี้คร้านอาบน้ำเด้ค่ะพี่น้อง วิไลก็เจอแต่แบบว่าเขาก็เป็นคนปกติคือคนไทยเฮานี่ล่ะแต่ว่า ช่วงหน้าหนาวเนาะพี่น้องถ้าหน้าบ้านเขามันช่วงซัมเมอร์ เขามันร้อนเขาก็เป็นปกติคือเฮานี่ล่ะค่ะบ่ใช่ว่าอยู่ต่างประเทศเขาไม่ชอบอาบน้ำเพราะค่าน้ำแพงมันบ่แม่นเด้มันบ่แม่นดอกค่ะเพราะอีกอย่างหนึ่งก็ บ้านเขามันบ่ได้ร้อนแบบเหงื่อแตกคือบ้านเฮาเนาะอากาศมันไม่ได้ร้อนอบอ้าวคักคือบ้านเฮาอากาศบ้านเขามันเย็นแล้วอีกอย่างหนึ่ง ใส่เสื้อผ้าเหงื่อมันก็ไม่มีใส่อันเสื้อผ้ากับบ่มีเหงื่อ ไม่มีเหงื่อออกไม่ร้อน เนื้อตัวไม่ได้ จังใดล่ะ บ้านเฮานี่ถ้าร้อนนี่ว้ายเหงื่อหยดเหงื่อย่อยเหงื่อจนแบบว่าอันย่อยไปฮอดน้ำเลยนะ <laughs> ถ้าออกเฮ็ดเวียกจักหน่อยละแม่นล่ะค่ะพี่น้องเรียกว่าถึงอากาศบ้านเฮาจะหนาวแต่ว่าพอสายๆจังช่วงนี้อากาศเย็นเนาะ พอสายๆจังหน่อย มันก็ร้อน คนเอเชียเราที่ว่าอาบน้ำบ่อยเพราะก็ว่าบ้านเรามันร้อนแต่ทาง เมืองนอกทางยุโรปหรือทางต่างประเทศเขาเจ้าบ่ได้ หน้าหนาวเขาเจ้าบ่ค่อยได้อาบก็เพราะว่า ฝรั่งเขาบ่ได้ขี้คร้านอาบน้ำฝรั่งไม่ใช่สกปรกนะคะแต่มันก็อยู่ที่บางคนคือกันล่ะกับคนคือคนไทยเฮาล่ะเนาะคนไทยกับบางคนก็ขี้คร้านอาบน้ำบางคนก็ขี้คร้าน บางคนก็รักสะอาดบางคนก็ บ่รักสะอาดมันก็มีความที่คล้ายๆกันนั่นล่ะ แต่ว่า เอาคิงบ่มีขาก็กระโดด <laughs> ได้สภาพอากาศหรือว่า สิ่งแวดล้อมสภาพอากาศ บ้านเขามันไม่เหมือนบ้านเรา วิไลไปอยู่ยามวิไลอยู่ฝุ่นช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะตกโอ้ยอาทิตย์หนึ่งวิไลอาบน้ำ2เทื่อกับมีเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้อาบซุมื้อเด้ค่ะล้างแต่หน้าล้างแต่หน้าบนและหน้าล่าง <laughs> ล้างแต่หน้าใหญ่กับหน้าน้อยได้บางเทื่อแล้วก็นอน ถึงเวลา ยามมื้อแลงมาบางเทื่อก็ ล้างหน้าแปรงฟันนอนตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันอยู่ <laughs> มันเป็นอันที่แบบคล้ายๆกันบางเทื่อ มันบ่ได้เหงื่อแตกเนาะพี่น้องอยู่ต่างประเทศเราไม่ได้มันบ่มีเหงื่อมันบ่มีเหงื่อมันบ่มี อีหยังล่ะเขาเอิ้นว่า มัน เหงื่อบ่ออกเสื้อผ้ามันก็แห้งโตเฮาก็แห้งอยู่ตลอด ไก่ชิ้นหนึ่งก็บ่เฮ็ดหมดดอกค่ะไม่ใช่ขี้เหนียวค่ะแต่เราไม่เน้นเนื้อ <laughs> เราเน้นผักพี่น้องค่ะจังซี่แหละค่ะนี่จริงๆก็ต้องใส่หมดแหละแต่ว่าวิไลเป็นคนที่แบบว่า ไม่เน้นเนื้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ไปใส่ซองฟิตไว้คือเก่าครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้พ้อหน้ากันหลายมื้อเนาะก็ คือว่าล่ะคือวิไลบอกล่ะค่ะว่าวิไลบ่ค่อยได้มีอีหยัง มากมายบ่ค่อยได้มี กิจกรรมเฮ็ดเนาะค่ะ ถ้าสิมาให้วิไลเฮ็ดกินโชว์เฮ็ดอันนั้นอันนี้ออกคลิปให้พี่น้องปองไปได้เบิ่งนี่มันก็บ่แม่นสไตล์ของวิไลล่ะค่ะแต่ว่า มื้อนี้วิไลก็มาเว้าเรื่องการอาบน้ำ <laughs> แล้วก็วิไลก็มาอัปเดตเรื่องการวีซ่านะคะเนาะวิไลกับพ่อใหญ่ก็ได้ทำการ สอบถามไปแล้วเนาะค่ะก็รอรับเมลว่าผลเป็นยังไงยังไม่รู้เนาะค่ะแต่ว่าได้สอบถามเพราะว่ามันครบ2 เดือนแล้วเนาะเขาบอกว่าอย่างน้อย2 หรือ 3 เดือนแล้วสถานทูตจะติดต่อมา ป่านนี้ความเดี๋ยวว่าเฮาอยากรู้เนาะค่ะผลมันสิเป็นจังใด มันสีนั่นจังใดถ้าผลว่าเป็นไปตามที่ขอระยะยาวเฮาก็สิเปลี่ยนแผนกลับไปขอเป็นเชงเก้นระยะสั้น3 เดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาน้ำแช่ไก่นี่แหละ เราก็ได้ยื่นนะคะเราก็ได้สอบถามสถานทูตเพิ่นเบิ่งไปแล้วเขียนเมลเขียนไปสอบถามด้วยค่ะกราบเรียนไปหยังนี่แหละค่ะเขียนสอบถามเขาเจ้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะเขียนสอบถามเขาเจ้าไปแล้วเรียบร้อยว่า ผลเป็นจังใดอิหยังเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงกลับมาขอวีซ่าเชงเก้นได้หรือว่ายังไงยังเพราะว่าเฮาก็ยังรอผลจากวีซ่าระยะยาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่หากว่าการที่ กำหนดเนาะค่ะกำหนดการเรียนการหยังนี่มันก็ผ่านไปแล้วแต่ พ่อใหญ่ก็ว่าบ่เป็นหยังถึงว่ากำหนดที่ว่าเฮาขอไปตามโรงเรียนน่ะเฮาขอไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังมีอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเขาก็ยังมีอยู่เรื่อยๆสมมติว่าคอร์สนี้ไปแล้วคอร์สหน้าเขามีคนขึ้นมา นั่นไม่เฮาก็คอยไปเฮ็ดใหม่เฮาก็จังคอยไปติดต่อสถานที่การเรียนต่อไปใหม่เนาะค่ะพี่น้องคะแต่ไอ้ที่ขอมาค่ะก่อนกำหนดเขาสิเรียนมื้อนั้นมื้อนี้หรือว่ากำหนดของคอร์สมันสิช่วงนั้นช่วงนี้แล้วก็มันก็ไม่เป็นตามกำหนดแล้วเพราะว่ามันผ่านไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องมันผ่านไปแล้วมัน คือเราไม่ได้ไปเราไม่ได้เดินทางไปเพราะว่าเราล่าช้าในการเดินทางมันก็ผ่านไปแต่ว่า ถ้าเราได้เดินทางเราไปถึงนู่นเราก็ติดต่อสถานที่ ก็เพื่อจะเรียนในคอร์สต่อไปเนาะค่ะพี่น้องคะเรื่องการเรียนการหยังมันบ่ได้ยากดอกเพราะว่าเดี๋ยวไปติดต่อทางพุ่นแล้วก็ หาหม่องเรียน สมมติว่าช่วงนี้เข้าไปหรือว่าช่วงหลังปีใหม่วิไลไปจังซี่เนาะค่ะก็สิ ค่อยๆหาเบิ่งค่อยๆสิเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะเรายังไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเรากำหนด กฎเกณฑ์ให้มันตรงเป๊ะๆไม่ได้เพราะเราต้องรอ ใบเบิกทาง <laughs> เราต้องรอใบเบิกทางเพื่อจะติดปีกบินนะคะพี่น้องคะมันก็เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะ มื้อนี้ วิไลก็บ่มีหยังดอกค่ะบ่ได้พ้อหน้าพ้อตาเพราะว่าก็คือว่าวิไลบ่ได้มีอิหยังเฮ็ดมากมายเนาะค่ะเนาะไม่ได้ทำอะไรมากมายแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะถ้าสมมติเพื่อนๆในสายยูนำกันเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับเพื่อนๆในสายยูนำกันที่ทำ YouTube ทำช่องเนาะค่ะเนาะวิไลขอคำแนะนำจักหน่อยนะคะวิไลขอคำแนะนำจักหน่อยคือว่า วิไลอยากจะเปลี่ยนการโอนเงินของ YouTube เนาะค่ะพี่น้องคะวิไลอยากจะเปลี่ยนแบบว่า ตอนวิไลรับพินนะคะตอนวิไลผ่านกฎผ่านชั่วโมงวิไลรับพินแล้วก็ได้เปิดค่าโฆษณา วิไลอยู่พุ่นวิไลบ่ได้อยู่บ้าน เพราะว่าวิไลไปในช่วงนั้นวิไลไปในวีซ่าปีวิไลไปอยู่พุ่นเป็นปีแล้วที่นี่อยู่บ้านบ่มีไผอยู่ วิไลก็เลย ถ้าส่งมาทางนี้ก็อย่างน้องบ่ฮู้เรื่องก็ย้านพินมันหายเนาะค่ะวิไลก็เลยเอาที่อยู่ <coughs> ของประเทศเยอรมันที่วิไลพักนะคะที่นำพักที่เยอรมัน ป้อนเขาในYouTube เนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอา ไปเปิดบัญชี เพราะว่าวิไลมีบัญชีอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ วิไลก็ได้เอาบัญชีของเยอรมัน บัญชีธนาคารของเยอรมันให้กับ YouTube ก็เลยกลายเป็นว่า เงินเวลาบอดยู่เพิ่นให้เนี่ยมันจะไปเข้าอยู่พุ่นเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วบัดนี้วิไลอยากเปลี่ยนนะคะวิไลอยากเปลี่ยนว่าเราจะทำอย่างไร เราจะทำอย่างไรที่จะ ให้เปลี่ยนเป็น เข้ามาบัญชีไทยไหมคะถ้าผู้ใดมีคำแนะนำก็บอกวิไลในเด้อค่ะวิไลอยากเปลี่ยนการชำระเงินของ Google AdSense น่ะเข้ามาที่บัญชีในประเทศไทยเนาะค่ะบ่ต้องไปเข้าบัญชีพุ่นไหมค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าการที่จะเข้าบัญชีพุ่นปุ๊บบัดนี้วิไลถ้าวิไลอยู่พุ่นวิไลจังสิสามารถกดออกมาใส่ได้แต่ถ้าวิไลอยู่ที่นี่ให้พ่อใหญ่โอนจากของวิไลแล้วก็เข้าให้พ่อใหญ่แล้วก็จังโอนเข้ามาไทยได้จังซี่นะมันหลายขั้นตอนนะคะอีกอย่างหนึ่งวิไลก็บ่อยากผ่านไปทาง บัญชีพุ่นวิไลอยากคือง่ายๆวิไลอยากเอาเข้าบัญชีไทย โดยตรงเนาะค่ะบ่ต้องเข้าบัญชีเยอรมันวิไลสิเฮ็ดจังใดเนาะค่ะพี่ๆเพื่อนๆสายยูนำกันค่ะเข้ามาชมแล้วก็ได้เห็นได้ฟังก็ให้คำแนะนำวิไลในเด้อค่ะวิไลอยากเปลี่ยนการชำระเงินของ Google AdSense มาเข้าที่บัญชี ไทยนะคะของประเทศไทยเนาะค่ะพี่น้องคะไม่อยาก บ่ มันสิง่ายแล้วก็สะดวกกับเฮา กว่าเนาะค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะมื้อนี้ก็เว้าเมาม้อยเนาะขอเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อนวันนี้จะทำไก่ผัดขิงพี่น้องค่ะบ่ได้พ้อหน้ากันหลายมื้อ 4-5 มื้อเนาะค่ะเนาะ โดนๆพ้อกันก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะคือสิบ่ลืมกันเนาะค่ะคือสิยังบ่ลืมวิไลเนาะค่ะวิไลก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก คลิปที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะค่ะเนาะแม้จะไม่เยอะไม่มากไม่มายเนาะค่ะแต่ละเดือนที่ได้รับแต่ก็เป็นกำลังใจ จากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ FC หรือว่าทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้วิไล วิไลจั่งได้มีรายได้เล็กๆน้อยๆให้โตเจ้าของนะคะพี่น้อง ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทอง อย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนได้ไปลอยกระทงบ่ค่ะ ลอยสิ่งบ่ดี ลอยทุกข์ ลอยโศก ลอยโรค ลอยภัย ลอยไปกับอันกระทงนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณแม่ อาการขอบคุณแม่น้ำคงคาที่เฮาได้อยู่ได้กินได้ใช้นะคะ ขอบคุณสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ